ได้ทุกสัญชาติ
ได้ทุกภาษา
ภาษาไทยยังพูดไม่ชัดเลย
ยา
เอาเด็กเมืองนอกไงอินเตอร์
เนนสรียา โนเซนสรียาโซนาเซนนามิยาโซดาเซ เดี๋ยวมาเซปานอเกเรเต ยาอาเลมันเตโน
เกเรเกเร
เดี๋ยวก็เลยนาเกเรเต เย่ ตุ๊ดูวันนี้เป็นตุ๊ด
ทำนองเป๊ะไว้ก่อน
ตุ๊ดูสนนะตุ๊ดนั่นนี่เป็นตุ๊ดูเย่ มันนี่มันตุ๊ด
ยอด
มันฟังอยู่ที่ไหน
ไม่รู้
ใจ
TikTok ปะ
ตุ๊ดตุ๊
สุดยอด
สุดยอด
ส่งเข้าเลย
บอกแล้ว
จี
แข่งโรเซ่นี่โรซ่าเลย
stage name โรซ่า
โค้ดเนมโรซ่า
ตูยังมีตียังมีสีสี ยังจะกันปี เดี๋ยวมาเซปานอแค่เตะ
ได้ได้ถูกแบบได้ทุกประโยค
เปเต้นโน
จำเก่ง
เดี๋ยวมาเซปานอแค่
ผับ
เตะ
ผับที่อินเดีย เปิดเพลง
มีด้วยเหรอ
มีเปิดเพลงข้างหลังนะไฟวุบวับวุบวับปุ๊บไม่มีไม่มีเบียร์แดก
เอามันไว้ก่อน
ไอ้สัตว์ แดกสั่งน้ำผลไม้กิน
เมาเมาเมาผลไม้เมาดิบ ไปฟังมาจากไหนอะ TikTok
ย้ายย้ายย้ายเดี๋ยวก็เงียบก่อนสิแบบ
เดี๋ยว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 
ถามถามไม่รู้
ขัดโลซ่าได้ไงเนี่ย
กำลังกำลัง perform อยู่ เออ
อยู่อะไรเนี่ยจะขออะไรรอก่อนรอก่อน
ถาม เออไม่มีมารยาทนี่หว่า
กำลังวอร์มเสียงอยู่
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ เย้ ตุ๊ตูอันนั้นตุ๊ตู
เดี๋ยวดังแล้วนี่ทำไงเนี่ยคุยด้วยไม่ได้แล้ว ขนาดยังไม่ดังนะเนี่ย ตายแล้วกู
ตุ๊ตูเย้
ถ้าแบบเข้าแบบ วาย จี แล้วทำไงเนี่ยสงสัยจะแบบลืมพี่ลืมน้องไปแล้ว
นี่คือตอนนี้คือมีแต่ด้วย
ย้ายย้ายนะนะตุ๊ตู ย้ายย้ายนะนะตุ๊ตู เดี๋ยวมาเซ่ปานอแค่เด็
ทั้งเพลงกูเห็นมีสามคำมัสเต
ถามว่าหนูฟังมาได้จากไหน
จากไหนอ๋ออ่าจากไหน
มัส
เอา
คือหนูเข้า YouTube ตอนนั้นมา
รู้
เอาอย่างนี้ดีกว่าบอกเขาบอกเขาดีกว่า บอกเขาดีกว่าว่า
ตุ๊ตู่กูไม่รู้
บอกบอกเขาว่าปีปีนึงมีกี่เดือน
ปีปีนึงมีกี่เดือนสิบสอง